สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ กลับมาพบกัน อีกแล้วนะคะ วันนี้พูดเลยนะคะว่าเรามากับตัวเด็ดๆทั้งนั้นนะคะ วันนี้แก้วมาในโหมดของเซเว่นนั่นเองนะคะ วันนี้แก้วรวบรวมเขาเรียกว่าของใหม่แล้วก็ของที่ถูกและดีนะคะ ที่อยากแนะนำต่อกับอัปเดตของใหม่ๆ ก็คือแบ่งเป็น2 part นะคะ เป็น part ละ 5 ชิ้นด้วยกันคือพูดเลยว่าจัดเต็มจริงๆ มาเริ่มกันในโหมดของถูกและดีก็คือเป็นสิ่งที่ไม่ใหม่นะคะ เป็นของเก่าที่แก้วอยากจะแนะนำนะคะ ให้เพื่อนๆเนี่ยได้ไปลองกัน มาเริ่มกันที่ตัวแรกกันดีกว่านะคะ ตัวนี้เป็นเจลใบบัวบกนะคะ ชื่อแบรนด์ว่า The Ingredient พูดเลยว่าอาจจะยังไม่เห็นรีวิวเต็มในช่องนะคะ แต่บอกเลยว่าตัวนี้เป็นครีมซองอีกหนึ่งตัวที่อยากแนะนำและเขาก็อยู่ในเซเว่นนะคะ อันนี้เป็นขนาดเก่า วันนี้ก็คือจะมาอัปเดตด้วยว่าเขาเนี่ยเพิ่มขนาดอันนี้คือขนาด 40 กรัมนะคะ แต่ตอนนี้เนี่ยเขามาถึง 50 กรัมค่ะ ในราคาเดิมนะคะ ราคา 49 บาท ถูกและดี เราสามารถใช้ยาวๆได้เลยนะคะ 1 เดือนเต็ม อันนี้ก็เขาก็จะเขียนเลยว่าเพิ่มปริมาณมาก็จะให้ดูเนื้อเขาแบบว่า ดีมาก จะเป็นเนื้อแบบ ใสๆเบาๆสบายผิวนะคะ ทาแล้วให้ความชุ่มชื่นกับผิวมากๆนะคะสำหรับตัวนี้นะคะ ทาก่อนแต่งหน้าเนี่ยก็จะทำให้แต่งหน้าง่ายขึ้นนะคะ แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยเขาช่วยในเรื่องสิวด้วยนะคะ ช่วยในเรื่องของการลดสิวรอยสิวนะคะ สิวอักเสบ สิวอุดตันได้ด้วยนะคะ แล้วก็ตัวเจลใบบัวบกเนี่ยก็จะช่วยปลอบประโลมผิวของเราได้ดีด้วยนะคะสำหรับตัวแรกเนี่ยก็อยากให้ไปลองกันนะคะ แล้วก็เพิ่มปริมาณคือจากนี้มานี้ก็คือคุ้มมาก ต่อกันที่ตัวที่2นะคะ ตัวนี้ก็อยากจะแนะนำมากสำหรับใครที่ต้องการผิวกระจ่างใสนะคะ ตัวนี้เหมาะมากๆนะคะ นั่นก็คือตัวนี้นั่นเองนะจ๊ะ อันนี้เป็น Royal Beauty นะคะ เป็นวิตซีเรียกว่าวิตซีในตำนานในเซเว่นก็ได้ ก็ว่าได้เพราะว่าเขาเนี่ยมีมา 4 ปีแล้ว และที่สำคัญอีกหนึ่งอย่างนะคะ ก็คือเขาเนี่ยได้รับรางวัล Beauty Award สุดสัปดาห์ปีล่าสุดก็คือปี 2020 ที่ผ่านมานั่นเองนะคะ ต้องพูดเลยว่าตัวเนี้ยปังมาก คือเสียงเป็นอะไร คือมันปังจริงๆ ทุกคนก็จะให้ดูเนื้อนะคะ เนื้อของเขาเนี่ยก็คือเป็นเซรั่มเนี่ย เนื้อแบบใส เบานะคะ ซึมไวนะคะ ทาแล้วเนี่ยจะให้ความชุ่มชื่น และไม่แน่ใจว่ากล้องจะจับได้ไหม เม็ดวิตซีเล็กๆนะคะ ส้มๆ คือตัวนี้ทำให้ผิวเนี่ยกระจ่างใสนะคะ แล้วก็ให้ความชุ่มชื่นกับผิวได้ดีนะคะ แล้วเขามีคอลลาเจนด้วยนะคะ ก็จะช่วยให้ผิวเนี่ยนุ่มเด้งขึ้นได้นะคะ สัมผัสของเขาเนี่ยคือดีคือเลิศมากๆ ราคาไม่แพงนะคะ ราคาแค่ซองละ 39 บาทเท่านั้นจ้า และอีกอย่างหนึ่งก็คือหาซื้อง่ายด้วยนะคะ ก็คือนอกจากเซเว่นแล้วเนี่ยยังมีที่อื่นๆอีกเยอะมากตามที่ขึ้นให้เลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นตัว Family Mart นะคะ CJ Express Top Dairy นะคะ และก็อื่นๆอีกมากมาย Lawson ต่างๆว่าไปอะไรเอ่ยคือดีจริงนะคะ แนะนำมากแก้วเชื่อว่าดีกว่าหลายๆคนน่าจะได้ลองตัวนี้กันบ้าง ไอเทมต่อมานะคะ บอกเลยว่าตัวนี้เนี่ยเดี๋ยวขอเอาผมไป ข้างหลังหน่อย คือบอกเลยว่าตัวนี้เนี่ยเป็นไอเทมที่ต้องพูดเลยว่าเป็นไอเทมต่างจังหวัด คือยังไงเดียคือจะบอกว่าเวลาไปต่างจังหวัดอะไรเงี้ยแกก็จะลืมพวกของพวกนี้ตลอดเลยนะคะ เราก็จะซื้อบ่อยมากนะคะ นั่นก็คือ นี่จ้ะ อันนี้เป็นโฟมล้างหน้าพรนะคะ คือเขาจะแบบทำมาหลอดเล็กอะทุกคน คือปกติแก้วก็จะซื้อแบบหลอดชมพูบ้างหลอดดำบ้างก็แล้วแต่นะคะ น่าจะหลอดละ 20 บาท ทำความสะอาดผิวหน้าได้ดี คือมันไม่ได้แห้งตึงอะเวลาเราล้างนะ สะอาดนะคะ หมดจดแล้วก็พกพาสะดวกมากๆ หลอดแบบนี้ สูตรสีชมพูเนี่ยที่แก้วชอบเขาก็จะช่วยในเรื่องของความกระจ่างใสนะคะ ให้ผิวกระจ่างใสแล้วก็ช่วยผลัดเซลล์ผิวต่างๆได้นะคะ แก้วว่าหลายๆคนน่าจะเคยซื้อกันก็ใครเคยซื้อแล้วก็แบบเป็นไอเทมแบบต่างจังหวัดหรือว่าต่างประเทศอะไรก็ว่ากันไปนะคะ ลองคอมเมนต์บอกกันดูว่าเฮ้ยเสียตังค์ให้นางกี่หลอดแล้วกี่หลอดต่อกี่หลอดพูดมา มาต่อกันที่ไอเทมที่ 4 นะคะ บอกเลยว่าเพิ่งเข้าโผที่เราแบบ โอ้ my god ชอบมากจริงๆนะคะ อาจจะไม่ได้เกี่ยวกับ beauty แต่วันนี้รวมๆแล้วกันของที่เราอยากจะแนะนำนะคะ นั่นก็คือ <laughs> พูดอีกแล้ว อันนี้คือหงไทยนะคะ เป็นยาดมสมุนไพร ที่แก้วพูดเลยว่าอันแรกแก้วซื้อมาจาก Shopee จากนั้นก็คือคอมเมนต์ใต้คลิปนั้นน่ะที่แก้วพูดถึงอ่ะ บอกกันว่าในเซเว่นก็มี เลยซื้อมาลองทุกสีเลยนะคะ มีสีนี้ สีขาวแล้วก็สีเหลือง คือลองมาหมดแล้ว จะบอกว่า ชอบมาก คือตอนนี้สงสารน้องโป๊ยเซียนมาก น้องโป๊ยเซียนคือไม่ได้ซื้ออีกมาพักใหญ่ แต่คือนางหลอดใหญ่ไปนิดนึงอะเป็นยาดมสมุนไพรที่ดมแล้วรู้สึกผ่อนคลายหอมมาก หลายคนบอกว่าสีเหลืองหอมมากๆ แก้วลองแล้ว แก้วอาจจะชอบสีเขียวมากกว่า อันนี้ก็แล้วแต่เทสของแต่ละคนเนาะ แล้วแก้วก็ชอบสีขาวมากด้วย สีขาวน่าจะเป็นแบบพิมพ์เสนอะไรอย่างเงี้ย เดา ก็คือชอบมากๆนะคะต่อกันที่อย่างที่ 5 นะคะ อย่างที่ 5 คือมีความพีคมากในวันนี้ เพราะว่าเมื่อกี้นะคะ คือแก้วกินข้าว แล้วพอกินข้าวเราก็แบบอยากกินขนมครุบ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  แล้วที่บ้านเนี่ยไม่มีอะไรถูกใจเลย อันเนี้ยซื้อมาว่าจะมา ไม่มีแม้แต่แบบว่าสักหนึ่งแผ่นมาโชว์ และมันกินแล้วมันแบบต้องหมดถุง ไม่หมดถุงก็คือไม่ได้นะคะ คอนี่แห้งเชียว <laughs> แก้วชอบกินมาก แต่แก้วไม่ได้ชอบกินรสนี้นะ แต่ว่าเซเว่นล่าสุดอะที่ไปมาคือรสเนี้ยมีอยู่ แก้วชอบรส สีเขียว ตรงนี้เขียว ตรงนี้เขียวนะคะ น่าจะเป็นรสแบบ original ป่ะ อันนี้เป็นรสพิซซ่าก็อร่อยเหมือนกัน อร่อยทุกรสแหละ กินมานานแล้วรับรู้ว่านางมีอยู่นานมากๆแล้ว แล้วก็อร่อยนะคะ ชอบกินรสอะไรลองคอมเมนต์ หรือว่าใครที่ยังไม่เคยลองก็อยากให้ไปลองซื้อสักหนึ่งถุงนะคะ แล้วก็ เรามาต่อกันที่ของใหม่นะคะ คือเลือกมาทำคลิปในคลิปนี้ แล้วก็มีการได้แบบทาให้ดูก่อนหน้านี้ยกเลยละกันนะคะ นี่ก็คือแป้งใหม่นะคะ ใหม่สำหรับเรามากๆนะ อันนี้ชื่อแบรนด์ว่า Beauty Bee นะคะ Hya Truly Matte Powder มี SPF 30 นะคะ PA 3 บวกสำหรับตัวนี้เนี่ยเป็นแป้งผสมรองพื้นนะคะ เนื้อดีนะคะ ออกโทนสีเหลืองก็จะให้ดูตลงตลับก่อนนะ พับ นี่ก็จะให้พับมาแบบนี้ เป็น2ชั้นนะคะ แบ่งกันชัดเจน ก็จะทาให้ดูครึ่งหน้านะคะ ตัวนี้เนี่ยทาออกมาแล้วนะ เขาปกปิดได้ดีนะคะ แล้วก็ตัวนี้เนี่ยเขามีตัวไฮยานะคะ ช่วยกักเก็บความชุ่มชื่นของผิวได้ด้วย ช่วยเบลอรูขุมขนนะคะ คือทาแล้วเนี่ยเหมือนเราใส่ฟิลเตอร์เลยนะคะ ลุคนี้ก็คือ หน้าเบลอนะคะ หน้าเบลอของจริง และอีกอย่างหนึ่งที่เห็นก็คือเขาเนี่ยจะช่วยควบคุมความมันด้วย คือความมันเนี่ยน้อยออกมาน้อยมากเลยนะ เป็นของใหม่ที่แก้วอยากจะแนะนำเลยทาออกมาแล้วแบบผิวสวยมากชอบมาก มาต่อกันที่ตัวที่2นะคะ ตัวนี้ก็คือแอบตื่นเต้นกับแพ็กเกจนะคะ อันนี้ให้ดูชัดๆ อันนี้เป็นโลจูคิดนะคะ เป็นตัว CC เซรั่มนะคะ ตัวนี้เนี่ยเนื้อเขาออกโทนเหลืองเลยนะ เดี๋ยวแกจะ ให้ดู เขาเป็นแพ็กเกจที่เป็นหัวแบบเนี้ย นี่นะคะ จะเห็นกันไหม คือเหมือนเขาแบบทำหัวออกมาให้มีความบีบง่ายใช้งานง่าย CC โทนเหลืองนะคะ เห็นปะ ไม่ได้ขาวเกินนะคะ วันแบบธรรมดา วันแบบ everyday เบาๆ ไม่ต้องการการแบบปกปิดหนักมาก แต่ว่าให้งานผิวสวย ผิวดูธรรมชาติ ตัวนี้ตอบโจทย์มากๆสำหรับตัวนี้เนี่ยแก้วว่าน่าจะ 49 บาท ซึ่งราคาใช่ 49 บาท ตัวที่ 3 แล้วนะคะ ตัวที่ 3 เนี่ยไม่แน่ใจว่าเขาออกมานานหรือเปล่า แต่ว่าเห็นว่า1อันเนี้ยได้ 2 แท่งนะคะ เป็นตัวแบรนด์ AR นะคะ I am so cute mini lip นะคะ mini dip นะคะ สำหรับอันเนี้ยก็คือแพ็กเกจก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ เป็นแท่งๆลิปปกติเลย แต่ว่าแบรนด์ AR ก็ว่าลิปสติกเขาหรือว่าเครื่องสำอางของเขาเนี่ยทำออกมาได้ดีนะคะ ก็จะสวอตนี่ อันนี้อาจจะมาเห็นไม่ชัดพอนะคะ เดี๋ยวเราก็จะ ทาให้ดู ก็คืออยู่ที่ปากวันนี้นั่นแหละ เนื้อแบบเขาเรียกว่าเนื้อแบบเบาสบายไม่หนักปากนะคะ เราอาจจะเพิ่มแดงเข้าข้างในก็ได้นิดหน่อย ก็จะได้แบบปากแบบ ไล่เฉดตัวที่4นะคะ ตัวที่4ต้องบอกว่าเป็นอะไรที่เริ่ม Amazing แล้ว อันนี้ก็คือแก้วเนี่ยห่างหายจากแบรนด์นามิไปสักพักหนึ่งตั้งแต่รัก รองพื้นรัก BB ของเขามากนะคะ BB นามิซองดำเนาะก็ไม่ได้อัปเดตของของเขาสักเท่าไหร่นะ แล้วก็ไปเจออันนี้มา นี่ อันนี้เป็นตัวนามินะคะ เป็นตัว Cica Zinc Acne Spray ตื่นเต้นไหม อันนี้ก็คือเป็นสเปรย์ในเรื่องสิว ต้องพูดว่าแก้วเนี่ยได้ตัวนี้มาคือแก้วเน้นฉีดแบบ ไม่แน่ใจคือจะให้ดูได้ไหมแก้วมีสิวที่หลังแบบเป็นสิวแบบจริงจังอะคือหน้าแก้วเนี่ยอาจจะแบบไม่ค่อยเห็นสิวเท่าไหร่แต่หลังเนี่ยก็คืออือซืออือซ่าแบบ79 บาท ซึ่งอันเนี้ยเขาบอกว่าฉีดได้ทั้งแบบว่าผิวกายแล้วก็ผิวหน้าเช้าเย็นได้เลยนะคะช่วยในเรื่องของแบบหน้ามันรูขุมขนกว้างจุดด่างดำต่างๆ มันเหมือนขวดสเปรย์แอลกอฮอล์ แต่นางฉีดหน้าได้ แต่ไม่ควรแบบว่าเอามาฉีดแบบนี้ประจำนะ คือแก้วรู้สึกว่าน่าจะฉีดก่อนแบบทาสกินแคร์อะไรอย่างเงี้ย น่าจะเหมาะกว่า แต่แก้วให้ดูแบบว่า ตัวสเปรย์ของเขาเนี่ยคือฉีดง่ายนะคะ แล้วตัวนี้เนี่ยเขาช่วยในเรื่องของการปลอบประโลมผิว เพราะว่าเขามีว่านหางจระเข้นะคะ แก้วก็เลยมาอัปเดตกันว่านี่ก็คือหนึ่งสิ่งที่Amazing นะคะ ต่อกันที่สิ่งสุดท้ายแล้วนะคะ อันนี้เป็นโลชั่นน้ำหอมนะคะ จากแบรนด์ตอนแรกแก้วไม่ได้มองแบรนด์คือแก้วอยากลองเพราะว่าแก้วเคยใช้โลชั่นของตัว มูนอาเฮาแล้วหอมมาก พอปรากฏว่าดูแบรนด์เอ้า AR นะคะ อันนี้เป็น Perfume Body Lotion นะคะ เป็นกลิ่น You are too hot ตัวนี้เนี่ยเขาจะช่วยให้ผิวหอมชุ่มชื้นนะคะ กระจ่างใส 3 in 1 เลยนะคะ เนื้อเขาก็จะเป็นขาวๆประมาณนี้ เดี๋ยวจะทาให้ดู ซึ่งกลิ่นอะ แก้วว่ากลิ่นเขาเนี่ยหอมนะคะ หอมแบบเซ็กซี่เซ็กซี่เลยจริงๆนะคะ แต่ว่าตัวเนื้อครีมแก้วอาจจะแบบรู้สึกว่าหนักไปนิดนึง แต่ก็คือเกลี่ยได้ แต่คือหอมติดทนแก้วโทรมาลองมาก่อนหน้านี้ก็คือทาไปแบบประมาณ1วันนะคะ หอมไม่หวานนะ หอมแบบ อบอวลประมาณนั้นนะคะ จะต่างจากตัวมูนอาเฮาส์นิดหนึ่งอันนั้นจะกลิ่นแบบออกแนววานิลาไปเลย ที่ลองดมแล้วเป็นยังไงลองคอมเมนต์บอกกันละกันว่ากลิ่นเนี่ยรู้สึกยังไง ก็มาครบทั้ง 10 พูดกันยาวๆ พูดกันจนคอแห้งเลยนะคะ หวังว่าทุกคนจะได้ประโยชน์จากคลิปนี้นะคะ แล้วก็ได้อัปเดตของใหม่ แล้วก็ของที่แก้วอยากจะแนะนำที่แบบใช้อยู่แล้วนะคะ ก็หวังว่าจะชอบ มีอะไรพูดคุยกันใต้คลิปได้เลย ใครลองตัวไหนแล้วเป็นยังไงลองคอมเมนต์บอกกันนะคะ วันนี้แก้วต้องขอตัวลากันไปเท่านี้ไว้เจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้านะคะ สวัสดีค่ะ อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะ บ๊ายบาย